ชายสูงวัยลักลอบตัดสายไฟฟ้าริมถนนค่ะ วันที่ 3 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา พันตำรวจตรีหญิงบุษกรวงศาโลดสารวัตรสอบสวนร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงชะอำว่า พบคนร้ายลักลอบตัดสายไฟบริเวณริมถนนสายบายพาสชะอำปราณบุรี หลักกิโลเมตรที่ 4+300 ก่อนถึงจุดกลับรถเขาหนอกวัวขาล่องใต้ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จึงรายงานให้พันตำรวจเอกสมเกียรติชมฉาย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำทราบ ก่อนเดินทางไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบคนร้ายเป็นชายสูงอายุ1รายกำลังขุดดินงัดสายไฟขึ้นมาตัด เจ้าหน้าที่จึงทำการเข้าแสดงตัวและจับกุมตัวไว้ได้ พร้อมด้วยของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีน้ำเงิน ป้ายทะเบียนกไก่รเรือคอควาย 556 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยอุปกรณ์ประแจ มีด คีมล็อก กุญแจปากตาย ถุงมือกันไฟฟ้า และเหล็กแหลมที่ใช้ในการขุดดิน พร้อมด้วยสายไฟทองแดง และสายไฟอลูมิเนียมจำนวนมาก จึงทำการตรวจยึดของกลางไว้เป็นหลักฐาน นำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรชะอำ ทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือนายสำรองหมื่นหานอายุ 59 ปี ชาวอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากการสอบสวนนายสำรองผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่า ก่อนเกิดเหตุได้เสพยาบ้ามาจำนวน 2 เม็ดและดื่มเหล้าขาวครึ่งขวด ก่อนขี่รถจักรยานยนต์ไปก่อเหตุรับตัดสายไฟริมถนน โดยนำสายไฟที่ได้ไปขายให้ร้านรับซื้อของเก่า สายทองแดงราคากิโลกรัมละ 180 บาท สายอลูมิเนียมราคากิโลกรัมละ 60 บาท โดยก่อเหตุมาแล้ว 2 วันติด นำเงินที่ได้มาใช้ในชีวิตประจำวัน ซื้อสุราและยาบ้าเสพ เนื่องจากเครียดปัญหาครอบครัวทะเลาะและเลิกกับแฟน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหารับทรัพย์ของทางราชการ เสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาบ้าโดยผิดกฎหมาย นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป